แต่กลุ่มนี้นะกลุ่มนี้ใช้ Signal ซึ่งเป็นเป็น Open Source นะเพราะว่าใครก็ใช้ได้ อันนี้คือไม่มืออาชีพนะทีนี้พอปัญหามันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยคนก็บอกว่านี่มันเป็นเขาเรียกเป็น breakdown insecurity นะเป็นการล่มสลายของเอ่อการดำเนินงานด้านความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี คนก็เลยไปถามทรัมป์นะบอกว่าทรัมป์รู้เรื่องนี้หรือเปล่านะทรัมป์ออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหลัง จาก
I don't know anything about it.
นิตยสารแอตแลน ติกเนี่ยเขาได้ตีพิมพ์
I'm not a big fan of the Atlantic.
บทความนี้ไปประมาณ
It's, to me, it's a magazine that's going out of business.
สามชั่วโมงนะ
I think it's
ทรัมป์ให้ สัมภาษณ์นักข่าวถาม
much of a magazine, but I know nothing about it.
บอกว่า ท่านประธานาธิบดี
You're saying that they had what?
รู้ไหม ว่ามันมีแชทกรุ๊ปนะ
Signal
ซึ่งประกอบไปด้วย
coordinate on
รัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่าง ประเทศ แล้วก็ที่ปรึกษาของท่าน
Having to do with what?
เนี่ย
Having to do with what?
คุย กันเรื่องสงครามในเยเมนทราบไหมว่าเกิดเรื่อง
What were they talking about? The Houthis, you mean the attack on the Houthis?
แบบนี้ขึ้นนะ ทรัมป์ บอกว่า
Well, they couldn't have been very effective because the attack was very effective.
อันที่หนึ่ง ตัวเอง ไม่รู้เลยว่ามีกรุ๊ปแชท
I can tell you that. I don't know anything.
นะ อันที่สอง
You're, you're telling me about it
ไม่รู้ด้วยว่าเขา ถึงใจเรื่องแบบนี้กันนะ
for the first time.
เดี๋ยวฟังเสียงทรัม
I don't know anything about it.
ป์ดูค่ะ
I'm not a big fan. I don't know anything about it.
Take any action.
I'm not a big fan of the Atlantic. It's to me, it's a magazine that's going out of business. I think it's not much of a magazine, but I know nothing about it. You're saying that they had what?
They, they were using Signal uh, to coordinate on sensitive materials and, and
Having to do with what?
with
Having to do with what? What were they talking about?
with the Houthis.
The Houthis? You mean the attack on the Houthis?
Correct.
Well, it couldn't have been very effective because the attack was very effective. I can tell you that. I don't know anything about it. You're, you're telling me about it for the first time.
You have not been briefed on this?
ทรัมป์บอกไม่รู้แต่ว่าจอห์นโบตันนะซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษา
I don't know anything about it. I'm not a big fan of the Atlantic.
ความ มั่นคงแห่งชาติทำเนียบขาวสมัยทรัมป์สมัยแรกเนี่ยให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น บอกว่า
I think it's
ไม่มีทาง หรอกที่ทรัมป์จะไม่รู้
not much of a magazine, but I know nothing about it.
นะ วันๆทรัมป์ดูแต่โทรทัศน์
You're saying that they had what?
แล้วก็เปิดดู Fox News ตลอดเวลาแล้วถ้าให้สัมภาษณ์สามชั่วโมงก่อนข่าวนี้ออกมาไม่มีทางที่ทรัมป์จะไม่รู้นะ แต่ ว่า
Having to do with what? What were they talking
ไม่รู้จะพูดยังไงมากกว่า แล้วหลัง
The Houthis, you mean the attack on the Houthis?
จากนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ มากทั้งทางฝั่ง
Well, it couldn't have been very effective because the attack was very effective.
เดโมแครตแล้วก็ ริพับลิกัน
I can tell you that.
มีสมาชิก
I don't know anything about it.
สภาคองเกรสของริพับลิกันหลายคนไม่พอใจนะแล้วก็เรียกร้องให้มีการเปิดการไต่สวนพีท
You
เฮกเซธซึ่งเป็นหัวโจกของกลุ่มนะฮะ แต่ทางเดโมแครตนี่ก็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 แรงกว่าเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายค้านเนาะไม่ได้เป็นรัฐบาล Reaction แปลว่าอันแรกนะ แนนซี่ เปโลซี ระบุผ่านบัญชี X นะบอกว่า สามสิบ ปีของการทำงานกับหน่วยงานด้านความมั่นคงนะ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยใช้คำว่า horrifying incompetent นะ เป็นความ ง่อยที่น่าตกใจอย่างยิ่ง incompetent แปลว่ามีความไม่มีความสามารถนะถ้าแปลแบบสะใจก็คือง่อยนะฮะ competent แปลว่าคนที่เก่งคนที่สามารถทำงานได้ดี incompetent คือคนทำงานไม่ได้ แล้วก็บอกว่า คนแบบนี้เหรอที่จะมาดูแลความมั่นคงของชาติ How dare นะ they put our troops at risk กล้าดียังไง ถึงทำให้ทหารของสหรัฐที่ปฏิบัติการในพื้นที่ต้องตกอยู่ในความเสี่ยงและอันตรายนะ There must be accountability มันมันต้องมีการตรวจสอบกัน อีกคนที่ออกมาพูดก็คือคู่แข่งตลอดกาลของโดนัลด์ทรัมป์ฮิลลารีคลินตันนะโพสต์ข้อความเพียงไม่กี่คำบอกว่า you have got to be kidding me เอาจริงเหรอเนี่ยทำนองเนี่ยล้อเล่นเหรอเนี่ยฮะอยู่ทำงี้จริงเหรอทำนองเนี่ยแบบแบบ in disbelief นะคือไม่ไม่แทบจะไม่เชื่อว่าทำแบบนี้ แล้วก็มีอีกหลายความเห็นแต่ว่าไม่เอามาแล้วกันนะ ไปดูพีทเฮกเซตซึ่งตัวนี้กำลังตกเป็นจำเลย เพราะว่าในในแชทเนี่ย คนที่พูดเยอะที่สุดเนี่ยคือพีทเฮกเซตกับเจดีแวนส์แล้วพีทพีทเฮกเซตเนี่ยเป็นคนไฟเขียวให้มีการโจมตีนะฮะพีทเฮกเซตนะโกรธหนักมากตอนนักข่าวไปถามนะเดินทางลงจากเครื่องบิน นักข่าวถามว่า ไอ้แชทเนี่ยมันหลุดมาเนี่ยท่านจะว่ายังไงนะคนไม่ถามแล้วว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะมันเป็นเรื่องจริงนะคนที่ออกมาว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยคือโฆษกกระทรวงกลาโหมเพราะนักข่าวเนี่ยไปเช็คก่อนพอนิตยสารแอตแลนติกเขาตีพิมพ์นักข่าวก็โทรไปเช็คเขาบอกจริง พอจริงปั๊บเนี่ยนักข่าวก็เลยกล้าถามพีทเฮกเซตบอกว่าท่านจะว่ายังไงเรื่องของแชทหลุดเนี่ย
Purely defensively, or at shacks in Yemen.
พีทปฏิเสธแบบ
Said,
แบบ
no more. We will reestablish deterrence,
แบบยังไงเดีย
open freedom of navigation,
<laughs> แบบไม่อายนะ
we will ultimately decimate the Houthis.
บอกว่า แชทเชิดอะไรกัน ไม่มี คือบอกว่าไม่ได้แชทกันเรื่องสงครามในกลุ่มนี้นะ
But a deceitful and highly discredited
แล้วก็มาด่านักข่าว
so-called journalist
บอกว่านักข่าวเป็นพวกเสี้ยม
peddling
พวกร้ายกาจนะ
time again.
พวกพยายามบั่นทอนความมั่นคงของชาติ เดี๋ยวฟังดูค่ะ
Nobody was nobody was texting war plans, and that's all I have to say about that. You're talking about a deceitful and highly discredited so-called journalist who's made a profession of peddling hoaxes time and time again, to include
เออ เดี๋ยวต้องดูนะว่าทางสภาคองเกรสเนี่ยเขาจะมีการตั้งกรรมการมาตรวจสอบหรือเปล่า เพราะเรื่องใหญ่มากนะ คือแบบ เออ เขาบอกพวกที่ทำงานด้านความมั่นคงเขาบอกไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนะฮะ
targets.
แล้ว
Couldn't sail through.
แล้วแบบ แล้วแบบไปดึงนักข่าวมาเข้าอันมันมีสองประเด็นนะ ประเด็นแรกคือดึงนักข่าวเข้ากลุ่มได้ยังไงนะ ไม่รู้เหรอเขาเป็นนักข่าว ดีนะไม่ดึงฮูตีเข้ามา การที่สองคือ แล้วมาคุยกันในแชทกลุ่มทำไม เรื่องที่มัน แบบเป็นความลับสูงขนาดนี้แผนสงครามเนี่ย แล้วดีนะนักข่าวเนี่ยเขาไม่เขาไม่รายงานนะมีคนชื่นชมนักข่าวเยอะมากนะ คือเขาบอกเลยว่านี่คือการแสดงความเป็นมืออาชีพคือมีข้อมูลทั้งหมดอยู่ในมือ แต่ เลือกที่จะไม่เปิดเผยในส่วนที่มันจะก่อให้เกิดผลกระทบกับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่พวกทหารพวกอะไรแบบนี้นะเปิดเผยเฉพาะบทสนทนาของ คนที่ตัดสินใจแล้วก็เลือกเอาเฉพาะตรงที่มันไม่ได้ บั่นทอนความมั่นคงของชาติแต่ว่า มันทำให้ คนที่ อยู่ใน LINE หรือว่าในแชทกลุ่มเนี่ยนะ ต้องถูกตรวจสอบเพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันผิดอย่างร้ายแรงนะ ทีนี้คำถามก็คือว่าถ้าไม่ใช้แชทกลุ่มเนี่ย แล้วเวลาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเขาคุยกันเรื่องความลับความมั่นคงเขาเขาคุยกันยังไงนะ ปกติจะมีสองวิธีหลัก ที่เจ้าหน้าที่สหรัฐจะใช้เวลาคุยประเด็นความมั่นคง วิธีแรกคือเข้าไปในห้องที่เรียกว่า สคิฟ เอส ซี ไอ เอฟ นะเป็นห้องนิรภัย เอส ซี ไอ เอฟ ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก Sensitive Compartmented Information Facility นะบางทีมันจะเหมือนไอ้ คล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์ เข้าไปในนั้น ประตูห้องเนี่ยมันจะเป็นแบบนิรภัยแน่นหนา แล้วที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าในหลายกรณีเนี่ย การประชุมมันเกิดขึ้น ท่ามกลาง สภาวะสงครามนะหรือในพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นเมืองหลวงคือถ้าเกิดอยู่วอชิงตันดีซีเนี่ยเขาจะมีห้องที่เรียกว่า situation room นะเราเห็นว่าเวลาเขาสั่งโจมตีสังหารโอซามาบินลาเดนหรืออะไรก็ตามเนี่ยผู้นำของประเทศเนี่ยแล้วก็สมาชิกทีมงานจะไปรวมตัวอยู่ในห้องหนึ่งเพื่อติดตามสถานการณ์อันนั้นเนี่ยเขาเรียกห้อง situation room คือห้องบัญชาการนะแต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยเขาจะมี อิสคิฟนะก็คือมีตู้คล้ายๆคอนเทนเนอร์แล้วก็มีระบบนิรภัยรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา ติดตั้งได้ทุกที่ตามความต้องการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ตัว SCIF เนี่ยจะมีปุ่มกดรหัส ด้านในเป็นที่ประชุมแบบปกติ และทางการสหรัฐจะห้ามผู้เข้าร่วมประชุมนำเครื่องมือสื่อสารทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นแบบอนาล็อกหรือดิจิทัลเข้าห้อง SCIF เพราะเขากลัวว่าจะมีการอัดเสียงมีการส่งเทคส่งอะไรออกมาให้คนข้างนอกรู้นะต้องทิ้งโทรศัพท์ไว้ข้างนอกเลย ด้วยเหตุนี้ห้องนิรภัยหรือห้อง SCIF เนี่ย มันก็เลยสามารถหยุดการรั่วไหลของข้อมูลทางการทหารและความมั่นคงที่ละเอียดอ่อนได้แบบทันที แล้วจะสามารถป้องกันการโจรกรรมข้อมูลโดยสายลับของหน่วยข่าวกรองต่างชาติด้วยเพราะว่าทุกคนที่เข้าไปจะต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน วิธีที่สองนะคะถ้าเกิดมาเจอตัวกันไม่ได้เนี่ย ก็ใช้ระบบออนไลน์ได้ แต่จะไม่ใช่ระบบที่เป็น Open Source แบบแอปพลิเคชันทั่วๆไปที่ประชาชนเข้าถึงได้นะ LINE WhatsApp Signal อะไรพวกนี้ห้าม Telegram ก็ห้ามนะฮะแต่เขาจะสร้าง ระบบขึ้นมาเอง เรียกว่า เอส วี ที ซี หรือ Secure Video Teleconferencing นะฮะ ในกรณีที่คณะรัฐมนตรีประธานาธิบดีหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงอยู่คนละที่ ก็จะคุยผ่านวิดีโอคอลนี้ ซึ่งจะทำงานบนระบบเครือข่ายลับของรัฐบาลสหรัฐ เช่นระบบสื่อสารข่าวกรองร่วมทั่วโลกนะ เจ ดับเบิลยู ไอ ซี เอส ชื่อเต็มก็คือ Joint Worldwide Intelligence Communication System นะฮะ ใช้ Signal ใช้ LINE ไม่ได้นะ เพราะว่ามันถูกแฮ็กได้ เจ ดับเบิลยู ไอ ซี เอส เนี่ยเป็นระบบเครือข่ายที่สามารถรักษาความปลอดภัยให้กับข้อมูลข่าวกรองต่างๆ รวมถึงการประชุมของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นระบบที่สหรัฐทำไว้อย่างแน่นหนา ป้องกันความปลอดภัย ป้องกันจากการถูกแฮ็ก แต่มันก็เคยเกิดเหตุการณ์ข้อมูลรั่วไหลจากระบบหลายครั้งนะ คือมันก็เลย เอ่อ เป็นเครื่องชี้วัดว่า แม้จะระบบ เป็นระบบของรัฐบาลโดยเฉพาะแล้วปิด มันก็มีช่องโหว่ช่องว่าง ไม่ต้องพูดถึง Signal นะ หลุดได้สบายๆ เอ่อ กรณีที่เคยมีข้อมูลหลุดจากระบบ ที่เรียกว่า เจ ดับเบิลยู ไอ ซี เอส นะ ครั้งหนึ่งก็คือเป็นข้อมูลที่ ละเอียดอ่อนระหว่างสงครามอัฟกานิสถานและอิรักนะ หลุดออกมา เก้าหมื่นหนึ่งพัน ชิ้น แล้วก็มีคนเอาไปเผยแพร่ในเว็บ WikiLeaks เมื่อปี สองพันสิบ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเอกสารลับสุดยอดนะ อีกอันหนึ่งก็คือการรั่วไหลของข้อมูลแผนการโต้กลับฤดูใบไม้ผลิของฝั่งยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม หลังผู้ชายที่ชื่อแจ็คเทเซรา ทหาร National Guard สังกัดกองทัพอากาศสามารถเข้าถึงระบบ เจ ดับเบิลยู ไอ ซี เอส แล้วก็เอาข้อมูลจำนวนมากไปปล่อยลงใน Discord นะ ถ้าจำกันได้ ตอนนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควร